บ่าวมันไปศัลยกรรมมาเพราะว่า หน้าตามักจีให้มันโลเล่ามากกว่าเดิม แต่ว่า กู เขา ผิดคลินิก <laughs> บ่าว ไปเขา คลินิก <laughs> แต่ลิ้นมา มันศัลยกรรมปากไอ้กู หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับ เหยียดกูดมัน แต่ลิ้นมา มันกูบอกว่าทำบ้าครับ ต่างบนต่างหลัง แต่ว่ามันว่าพี่ว่า ค่อยๆนะทำทีละนิดมันว่าเอาข้างบนก่อนว่าวันนี้มันจัดให้กูข้างบน อย่าโกรธมัน <laughs> รอไหมครับทุกคน นี่เราเป็นน้องเลยสภาพปากกระจับกู บริษัทไทยลิน <laughs> นะครับตาสนใจก็บอกได้เนาะ บริษัทนี้ ต่อคำ กูจะไปโหคลินิกมันเนี่ยกูโพให้หมด
จริงๆมันไม่ใช่ตัวต่อก็คือตัวเตน
อ๋อตัวแตนแตน
ใช่เตนตัวเตนบ้านเราเขาเรียกว่าตัวเตนนะเนาะ
อืม
เตนมันจะเล็ก
อ๋อ
แล้วก็เตนลิ้นหมาก็คือมันเป็น ตัวแบบเหลืองๆมีดอ่ะมีดกรีดยางมันมาตก
อืม
ก็เลยก้มไปหยิบพอหยิบปุ๊บเนี่ยไปชนนั่งเดียว
อ๋อรังเดียว
ไปชนเอารังผึ้งเขามันก็แบบมันเล็งตรงเลยเนาะ